งูเห่าเชียงบิน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ชมต่อครับ ป๋าสงวนนะครับคันนี้เป็นรถเกี่ยวเกษตรเนาะป๋า
เกษตรช้างน้อยรุ่นรุ่นกลางอ่ะ
นี่ครับป๋าสงวน
เขาเรียกว่ารุ่นกลาง
รุ่นกลาง
เออไม่ใช่รุ่นใหญ่นะ เกิดเมื่อมีคนสนใจรุ่นรุ่นกลางนั่นแหละ
อันนี้ป๋าขับเองไหม
โอ้ยขับไม่เป็นหรอกครับมีแต่ลูกน้องล้วนๆแหละ
อันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วครับคันนี้
ซื้อมานี่ปีที่สองครับ
ปีที่สอง
ครับ
แล้วพวกหน้ากากอะไรนี่เขาเป็นมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
มาอย่างนี้เลยครับคือรถคันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไร
ซื้อมาจากไหนครับคันนี้
คือมาจากไอ้ยโสธรครับ
ยโสธรมาแล้ว
อ่า
ใช้ดีไหมป๋าคันนี้
ก็ใช้ดีอยู่นะมันไวดี
ปีเมื่อกี้ได้กี่ไร่ครับ
ได้ มันก็รถเยอะเนาะ
ครับ
รถเยอะก็รถคันนี้ได้
เฉพาะคันนี้นะ
เออได้สามร้อยกว่าไร่
สามร้อยกว่าไร่โอ้ก็ถือว่า
เออ มันมันเข้าหมด
โอเคเนาะ
อืม
ข้าวหมดก่อน
เข้าหมดก่อนรถมันเยอะ
คันนี้เขาเรียกอะไรนะป๋าคันนี้
เออเกษตรพัฒนาช้างน้อย
ช้างน้อยเหรอ ช้างน้อย
ครับ
ป๋าจะขายเท่าไหร่ครับป๋า
ขาย สามแปด
สามแปดเนาะ
ต่อรองได้อยู่
อ่าโอเค
นิดๆหน่อยๆ
เปิดไว้ที่สามสิบแปดนะครับหรือว่าสามแสนแปดหมื่นบาทต่อรองครับ
เออ ต่อรองได้ครับ
รถพร้อมใช้งานเนาะ
รถทุกอย่างดีหมดครับผมรับรองเลยครับแบตเตอรี่ให้เลยสองลองลูก
รับรองเลย เขาแต่งมาแล้วครับสวยๆเลยนะ
เออ
ตอนนี้ก็คือพร้อมใช้เลยเนาะ
รถคันนี้ก็ เออ
สภาพสมบูรณ์เลย
ถ้าเอาไปแต่งเหมือนรถโคโบต้าเนี่ยแต่งปากแต่งอะไรโอ้โห อย่ามาอย่าอยู่ไม่ติดเลยเออเทียบไม่ได้แหละกับโคโบต้าเนี่ยมันเร็วมากครับ นี่เห็นไหม ปลาขับเข้ามานี่แมคโครก็อยู่นี่แหละ ความไวของมันนะ
อันนี้สเปคเท่าไหร่ปะ
สเปคเหรอ
ครับ
สเปคเอ่อ
เครื่องเท่าไหร่อะ
เครื่องร้อยแปดร้อยแปด ร้อยแปดห้าครับ
เครื่องร้อยแปดห้า
บวกเทอร์โบไปอีก นี่เทอร์โบเครื่องฮีโน่ครับ
เครื่องอะไรอะ ฮีโน่
ครับ
รุ่นไหนปะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะบอกบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
มีให้ดูไหม
คือใจชอบก็ไปซื้อเลย
เหรอ
เออใจชอบก็ซื้อมาซื้อมาเลย
อันนี้ล่ะ ตัวเดิน ตัวเดินสิบครับแล้วก็ มอเตอร์โคสี่ศูนย์เนาะ
ครับ โอ้เร็วมากนะรถคันนี้เร็วมากผมยอมรับเลย
ป๋าบอกเร็วมาก นี่ตูดก็แปลงเนาะเป็นตูดแหลมแล้วครับ
เออตูดแหลมโอ้ไม่ติดดากติดก้นนะรถคันนี้
ไม่ติดเหรอ
ใช่ ฟางนี่ออกดีมากเลย
ใช้งานดีเนาะมันอุ้มเท่าไหร่ป๋าตัวนี้
ใช้งาน ฮะ
อุ้มกี่ตันนะ
อุ้มประมาณตันกว่าครับ
ตันแปด
ตันแปดน่าน่าจะได้ครับ
ตันหก
แต่ตอนนั้นรู้อยู่ว่าสองตัน
นี่ครับท่อส่งข้าวก็ เป็นแบบตอหม้อขึ้นไปแล้วครับ
ครับ โอ้ออกเร็วไม่ขัดไม่คล่องนะ
อันนี้ก็ใช้สายพานปั่นนะ
เออปล่อยข้าวนี่โอเคเลย ไวมาก
สภาพถือว่าโอเคนะ
ผมก็ว่าดีอยู่นะ ถ้าไปซื้อของเขานี่โอ้แพงมาก ถ้าเราจะขายเนี่ยมันขาย
อันนี้เป็นท่อขึ้นข้าวตรงนี้ครับ
เออ
ท่อขึ้นข้าวก็อยู่ฝั่งนี้นะ เป็นเกษตรเนาะปะ
เป็นเกษตรพัฒนาครับ
เกษตรพัฒนา แต่ว่าแปลงมาเนาะเป็นลูกผสมแล้ว
ครับลูกผสมเนี่ย
เฮ้ยอุ้มทำไมมัน
อุ้มถ้าขึ้นมันก็สูงอ่ะ
ช่องโล่งๆเนี่ย นี่ดิ
อันนี้พับลงครับ อุ้มนี่เอาขึ้นสูงมากเลย
ดูปั๊มของอะไร
ครับ จอดไว้อย่างนี้ก็
ไดกินเฟดหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
หรือว่าซาวอือ จะได้กินนะ นี่ครับสภาพก็โอเคนะ ราคาเปิดที่สามสิบแปดครับต่อรองได้ ช่วงล่างน่าจะทำมาใหม่แล้วครับ โรลเลอร์ล่าง
ไม่มีปัญหาหรอกช่วงล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพราะว่าลูก เลิก
โซ่สี่สิบเอ็ดข้อนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเล็กครับ แต่ช่วงล่างดีนะสวยครับ
จะขายนี่ก็คิดว่ามัน
นี่ครับ
ราคาพอไปได้
โดยรวมก็โอเคครับคันนี้ หน้ากากก็เท่ๆเลย โอ้ลูกดาวใหญ่นะ
ตอนแรกก็นึกว่ามันจะ ความคิดเราเนาะ
ถ้ามีแบตได้ลองให้ดูครับ คันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตัวไม่เล็กมากสามสิบแปดต่อรอง
แต่แบตมีแต่ไม่กล้าถอยนะ
ใครสนใจมาดูครับ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลย รถอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ติดต่อเบอร์นี้เลยครับ
ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ คันนี้ก็คันสุดท้ายแล้วคันที่ห้า เป็นรถเกี่ยวไทยเสงยนต์นะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปแล้วก็สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะตามมาดูก็ รถอยู่อำเภอห้วยเม็กนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยครับติดต่อเจ้าของรถโดยตรง นี่ครับปาสงวน โอเคปะเดี๋ยวพาชมหน่อยคันนี้เป็นยังไง
ครับ
สเปค เป็นรถไทยเสียงยนต์เนาะ
ครับรถใหญ่ครับรถใหญ่
แต่ว่าใส่หน้ากากไอ้เจ้าช้างหรือเปล่า
ใส่เฉยๆครับ ให้เอาออกก็ได้
<laughs> โอ้แน่นอนจริงเลย แต่ก็สวยอยู่นะ
เออ
มัน คันนี้ป๋าขายเท่าไหร่ครับเปิดราคาก่อนเลย
สี่แสนครับ
สี่แสนเนาะ
ครับ
เปิดสี่สิบแต่ว่าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ทุกคัน
เออแล้วแต่พูดถูกกันครับไม่เป็นไร
คันนี้
ถูกคอก็
ดูใหญ่ดูใหญ่กว่าคันนู้นเนาะ
ครับ
ใหญ่กว่าอุ้มเท่าไหร่สองตันห้าเลยไหมเนี่ย
โอ้ก็ใหญ่ สองตันห้าครับ
โอ้โหปีเมื่อกี้ได้กี่ไร่ครับ
เมื่อกี้รถคันนี้มันมันมันรถใหญ่มันก็ได้เยอะหน่อยได้สี่ร้อยกว่าไร่
สี่ร้อยกว่าไร่โอ้โห
ครับ
ปากเกลียวเท่าไหร่ปะสามเมตร
ปากเกี่ยวสามเมตรครับสามเมตรสามเมตรกว่า
สามเมตร ใช้งานปกติเนาะ
กว้าง โอ้ปกติดีครับ
ไทยเซ้งยนต์
ครับ
คันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วปะ
ซื้อมาปีกายเหมือนกันครับ
ปีกายซื้อมาพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยครับ
ก็ใช้งานสองปีเนาะ
เออสองปีสองปีก็ ก็ไม่เต็มหรอกเพราะว่าข้าวมันไม่มันไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันหมด
คันนี้ป๋าขับเองไหม
ฮะ
ป๋าขับเอง
โอ้ขับไม่เป็นลูกน้อง
เอาคันนี้เปิดสี่สิบครับต่อรอง
ขับเป็นอยู่แต่ไม่กล้าหรอก
เครื่องเท่าไหร่ป๋า
เครื่องสองร้อยสิบอีสุครับเครื่องอีสุ
อีซูซุ
ครับ
หก เอช เอช หรือเปล่า
ครับประมาณนี้เลยครับ
เปิดดูได้ไหม
เปิดดูได้โอ้ไม่ได้หรอกเขาเขาเขาติดมาดี
หก เอช แอล หนึ่งครับ
ครับ
ตัวนี้ หก เอช แอล หนึ่ง
หรือมันจะได้อยู่
เป็นเครื่องหก
ไม่ได้
เอช แอล นี่ครับเจอแล้ว
ครับ อ่า
เทอร์โบ
เทอร์โบ
อันนี้มอเตอร์ของอะไร ไดกินหรือเปล่า ตัวเดินสิบแล้วปะ
ดูดูเลยครับ ฮะ
ตัวเดิน
ตัวเดินสิบมั่ง
ตัวเดินสิบเนาะ
ครับ
ดูน้อยๆครับน่าจะสิบนะตัวเดินสิบครับ
อืม
มอเตอร์ก็น่าจะไดกินนะ ป๋าก็ไม่ค่อยรู้สเปคแต่ว่ารู้ว่าชอบก็ซื้อเลย
ซื้อเลย
<laughs> ปั๊มล่ะ ปั๊ม ไดกินเนาะ
ครับ
ไดกินยี่สิบสามหรือเปล่าตัวนี้ ยี่สิบสามหรือว่ายี่สิบสอง ถ้าสิบน่าจะยี่สิบสอง นี่ครับปั๊มก็ดูเอานะ
คนเจ้าของรถก็ไม่รู้หรอก
เจ้าของรถก็ไม่รู้
ถ้าสนใจก็มาดูเลย
สเตอร์สวยๆเลยครับ
อืม
โซ่ ช่วงล่างแน่นเลย
ช่วงล่างดีมากครับ ดีมากๆเลยช่วงล่างไม่มีปัญหา
ใช้งานปกติเนาะ
ครับ
นี่ครับ ปั๊มตัวนี้ก็สองตัว
ครับช่วงล่างดีครับช่วงล่าง
นี่ครับปั่นถ่ายข้าวอันหนึ่ง แล้วก็ยกคอนะครับ โอ้คันนี้มันเป็นมอเตอร์ขับหน้าด้วยครับนี่นะ
ครับ
ป๋าไม่ได้ลองสักไร่ละป๋า
โอ้ยไม่กล้าหรอก
ไม่กล้าเหรอ
เออ ใครจะไปกล้าคนไม่แข็งแรงเนาะ
อืม
อืม รถคันนี้บิวบิวบิวมาใหม่เลย เออ พอเพราะว่าจะเข้ารักษาตัว ปีที่ผ่านมาเกี่ยวข้าวแล้วก็ เออ ก็บอกเขาเข้ามาเขาก็เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนต้น
อ๋อให้เขามาบิ้วอยู่นี่เหรอปะ
ไม่เอาไปไอ้กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อไปกาฬสินธุ์
เออ ตัวนี้ มอเตอร์สองตัวเปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวเดินนั่น
มอเตอร์อ๋อเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่แล้ว
เออมอเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่ตัวเดินก็เปลี่ยนใหม่ ของของ
ตัวเดินตัวนี้เหรอก้อนนี่นะ
เออตัวเดินมันเดี๋ยวนี้ใช้ของ เอ่อโคมัสุ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่แต่ก่อนมันเป็นเขาใช้รถแทรกเตอร์ดีสอง
อ๋อ อืม
ลูกปืนมันแตกบ่อยเรียกไปเปลี่ยนเออไปเปลี่ยนใหม่หมดหมดทั้งสองแสนห้าเนี่ย
เปลี่ยนเลย โอ้โห เฉพาะค่าซ่อมนะค่าบิ้วนะ
เออใช่อันนี้ไม่ได้โกหกใครนะ ก็
สุดยอดเลย
ทำตู้ทำอะไร นิดๆหน่อยๆแหละทำ
คือซื้อมาปีหนึ่งใช้ก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พอปีที่สองเอาไปบิ้วเลย
เออไปบิ้วคิดว่าจะเล่นต่อไปพอทำมาแล้วไม่คิดว่าจะไม่เล่นอีกแล้ว
แล้ว อ๋อทำมาเกี่ยวปีนี้เสร็จก็
คือ เออ
จะปล่อยเลย
คิดเออจำหน่ายขายออกไปหมดเลย
ก็คือป๋าทำไม่ไหวแล้ว
ก็ก็ถามถามมาว่าเออรถ ทำไมขาย คือบอกว่าไม่ไหว
คือเจ้าของไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่มีคนช่วย
ใช่
ลูก
หาหาคนก็
ไม่มีลูกช่วยเนาะ
มีแต่คนมาโกหก
อืม
โกหกแบบไหนบอกว่าเก่งมากปีนั้นครับ สี่ห้าร้อยไร่เป็นพันไร่พอมาจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไร
คนขับใช่ไหมป๋า
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เก่งอะไรเลย
ป๋าก็เลยจะขายเลย
เออก็ก็เบื่อหน่ายพูดอย่างนั้นเบื่อหน่าย
ขายแล้วป๋าจะซื้อใหม่ไหม
ไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อแล้ว
เออ
คือขายออกเลยเนาะ
ถ้าซื้อก็เป็นโคโบต้า
อ๋อ
มาเกี่ยวข้าวตัวเอง เพราะว่านาเยอะ เท่านั้นแหละ เกี่ยว เล่นๆหัวหัวไป
นี่ครับ คันนี้ก็พร้อมใช้เลยเนาะป๋า
โอ้ใช้เลยครับ
ใช้งานได้เลย
เออ
โอ้ซ่อมบิวหมดเยอะเนาะตั้งสองแสนกว่า
คันนี้ผม กล้าสาบานเลยว่าหมดเยอะมาก
อืม
แล้วคันนี้หมดตั้งสองแสนห้า
แล้วก้อนเดิมมันอยู่ไหม
ก็เดิมเอาไปขายหมดแล้ว
ที่ว่า อ๋อ
วิ่งเอาไปขายหมดแล้ว ทั้งหลายพวกโซ่พวกอะไร
แต่ว่านี่เดิมใช่ไหม
อันนี้อันนี้ตัวเดิมครับเดิมครับเดิม
เนี่ยชุดเฟรมชุดอาร์มเดิม
เออเดิมเดิมครับแต่
ตัดก้อน
เออแต่ตัวไหนมันตัวไหนไม่ดีเขาเขาทำให้หมด เขาจะทำให้หมด มันมันก็ดูง่ายหน่อยที่นี่
ครับ
แต่คนคิดจะเอาไปใช้นี่โอ้โห
เอาคันนี้ สี่สิบนะครับต่อรองใครสนใจก็มาดูนะ คุยต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลย
ต่อต่อรองได้มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับ สีปากคนจะมาซื้อ
อืม ครับ ก็เจ้าของรถใจดีครับกันเอง อยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็น
ครับ
เอฟ ซี ของเรา
ครับ
ป้ารถไถไม่ขายเหรอ
รถไถสงสัยจะไม่ขายหรือมั้ง มันมีคันเดียว
โอเค ได้พาชมครบทุกคันแล้วนะครับที่ป๋าแกจะปล่อยนะ
เทรเลอร์นี่ไม่แน่นะมาถึงอาจอาจจะ
รถเกี่ยวสองคันเทรลเลอร์แล้วก็แมคโครกับหกล้อดำ ก็ใครยังไม่ได้ดูก็ลอง ย้อนไปดูนะครับครับผมนำเสนอทุกคันแล้ว ราคาถือว่าเร้าๆเลยครับ โอเคก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ใครที่มีรถอยากฝากขายก็ติดต่อผมมาได้นะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ